หลายคนอาจมีคำถามอยู่ในใจว่ามาจับสุนัขโพสท่า ถ่ายรูปถ่ายวีดีโอคลิปแบบนี้เพื่ออะไรกันทำไปเพื่อสิ่งใดทำแล้วมันได้อะไรกันขึ้นถ้าเปิดใจให้กว้างมันเป็นผลดีสำหรับผู้ที่จะตัดสินใจซื้อสุนัขมีประโยชน์อย่างไรมาฟังคำตอบกันค่ะ หลักการของ Dog Wonderland House ในการจับสุนัขโพสท่าให้ผู้ซื้อได้ดูว่าไม่มีข้อบกพร่องทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุนัขสายพันธุ์ใหญ่และสุนัข American Akira จัดเป็นสุนัขสายพันธุ์ใหญ่เช่นกันคุณจะได้ทราบว่ามีมุมไหนเป็นจุดเด่นมีมุมไหนเป็นจุดด้อยนั้นเป็นสิ่งที่ดีและควรทำ เพราะเป็นการแสดงความโปร่งใสและความจริงใจต่อผู้ซื้อเพื่อให้ผู้ซื้อได้ตัดสินใจเลือกสุนัขได้อย่างเหมาะสม การจับสุนัขโพสท่านั้นสามารถทำได้หลายวิธีขึ้นอยู่กับความชำนาญและประสบการณ์ของผู้เลี้ยงสุนัขโดยทั่วไปแล้วท่าโพสที่ควรเน้นคือท่าที่แสดงให้เห็นถึงโครงสร้างร่างกายของสุนัขอย่างครบถ้วนเช่นท่ายืนท่านั่งท่านอนเป็นต้นโดยอาจใช้การจับสุนัขให้ยืนบนพื้นเรียบนั่งบนพื้นหรือนอนราบกับพื้นก็ได้นอกจากนี้อาจใช้อุปกรณ์เสริมเช่นขนมของเล่นหรือลูกบอลเพื่อช่วยดึงดูดความสนใจของสุนัขให้มองกล้อง สำหรับมุมในการถ่ายภาพนั้นควรเลือกมุมที่แสดงให้เห็นถึงจุดเด่นของสุนัขแต่ละตัวเช่นมุมที่แสดงให้เห็นถึงสีขนที่สวยงามมุมที่แสดงให้เห็นถึงโครงสร้างร่างกายที่สมส่วนเป็นต้นโดยอาจใช้การถ่ายภาพจากระดับสายตาหรือถ่ายภาพจากมุมสูงหรือมุมต่ำก็ได้ ทั้งนี้ผู้ซื้อเองก็ควรมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสรีระร่างกายของสุนัขเพื่อให้สามารถประเมินคุณภาพของสุนัขได้อย่างถูกต้องโดยอาจศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสายพันธุ์ของสุนัขที่ต้องการเลี้ยงหรือปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านสุนัข สำหรับคำแนะนำของ Dog Wonderland House ที่ว่าผู้ซื้อต้องมีความรู้พื้นฐานบ้างเรื่องด้านสรีระร่างกายของสุนัขนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะการดูแลสุนัขอย่างเหมาะสมนั้นจำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสรีระร่างกายของสุนัขเช่นลักษณะโครงสร้างร่างกายของสุนัขแต่ละสายพันธุ์โรคภัยไข้เจ็บที่อาจเกิดขึ้นกับสุนัขเป็นต้นหากผู้ซื้อไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสรีระร่างกายของสุนัขอาจไม่สามารถดูแลสุนัขได้อย่างเหมาะสมและอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของสุนัขได้ ดังนั้นผู้ซื้อที่สนใจจะเลี้ยงสุนัขควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสรีระร่างกายของสุนัขอย่างละเอียดเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนตัดสินใจเลี้ยงสุนัข ข้อมูลดีๆนำมาฝากโดย Dog Wonderland House Kennel